เปิดตัวแล้วที่จีน realme GT Neo หก SE ให้จอสว่างสุด หกพัน นิต ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่น ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว realme GT Neo หก SE ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว realme GT Neo หก SE ออกมาแล้วครับ โดยมีเทคโนโลยีหน้าจอแสดงผลที่สว่างสูงสุด หกพัน นิต ที่เป็นขั้นสุดในอุตสาหกรรมในสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเลยครับ ทั้งยังมีสเปคที่เร็วแรงในราคาเริ่มต้นที่จีนไม่ถึงหมื่นครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ พิกเซล สี่ร้อยห้าสิบ พิกเซล per inch รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์พร้อม Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ความสว่างสูงสุด หกพัน นิต หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี มี contrast ratio อยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass Victus สอง ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม Octa Core ความเร็วสูงสุด สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดสามสอง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ มีให้เลือก แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบบริการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ให้กล้องหลัง สอง ตัวมีทั้ง เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปดแปด เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง รองรับการสั่นแบบ โอ ไอ เอส และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า มุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบสอง องศา ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ห้า เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มี ห้าจี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ สีเงินและสีเขียว ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ สมาร์ทโฟน realme GT Neo หก SE มีรุ่นราคาที่จีนต่ำนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ